ติดกันด้วยทรัพย์สินปัจจัยอะไรก็ได้ มันติดกันมาตั้งแต่ครั้งตัวภพตัวชาติ นี่ลือเกิดกันมา ทั้งหมดเป็นเพื่อนกัน อันนี้อยู่ในศีลในธรรม ตายแล้วไปเป็นเทพ อันนี้ตายแล้วกลับมาเกิดอย่างโลกมนุษย์ ฟังดูนะ บางคนรู้จักกันนี่ คนหนึ่งเป็นมนุษย์ คนหนึ่งเป็นเทพ คนที่เป็นเทพ บำเพ็ญเพียรภาวนาเสร็จแล้วเสด็จลงมาบนยังโลกมนุษย์เพื่อที่จะโปรดสัตว์นะ ใช้คำว่าปวงเซียน ภาษาจีนแปลว่าโปรดสัตว์ มาถึงร่างไม่มีวันเตียคงต้น มีเพียงธาตุลมธาตุเดียว ไม่มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟประกอบกันไม่ได้นะ กายอินทรีย์ทั้งหก ตัวอายตนะภายนอกภายใน หู ตา จมูก ลิ้น กาย ใจ รูป รส กลิ่น เสียง ไม่มี ก็เลยต้องอาศัยร่างกายมนุษย์ แต่ก็ต้องเลือกด้วย มันจะมาถึงเดินผ่านก็เอาได้ ก็เดี๋ยวต้องมีความสัมพันธ์อยู่ด้วย เพราะที่นั้นเนี่ยเทพเป็นเทพแล้ว ตายไปแล้วเป็นเทพ โอ้ เพื่อนเรา ชาติก่อนมันติดเราอยู่ 30 บาทยังไม่ได้ให้ที ดีแล้ว นี่มันกำลังเข้าวังเข้าบ่วง อย่ามันเจ็บ อย่ามันตายก่อน เราเลือกร่างเพื่อนเราร่างนี้ดีกว่า อันนี้คงเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆ นะ ติดหนี้ติดสิน เคยติดเคยละ ลือติดเทพ ตั้งแต่ครั้งภพหนึ่งชาติหนึ่ง ลือติดเพื่อนลือ ลือมาเป็นมนุษย์เขาเป็นเทพ แปลว่าร่างตรงติดเทพ เห็นไหม ร่างตรงติดเทพ หรือเทพติดร่างตรงก็ได้ ไม่รู้ใครติดใคร แต่ผมบอกมันมีความสำคัญนะ เรื่องการติด ติดคำพูดก็ได้ ติดด้วยอะไรก็ได้ ติดหนี้ติดสินกันมา แต่ติดปันปื้อๆ ก็เหมือนเตียคงโทษนั่น ถ้าเทพติดมนุษย์นั่น ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าใด แต่ถ้ามนุษย์ร่างตรงติดเทพนั้นเนี่ยน่ากลัว ตรงกันจนแก่ตายยังจนอยู่ปานนั้น ไม่หลุดกาติก นี่บางคนเคยพูดนะว่า ไม่รู้ไปพูดยิ่งตรงยิ่งจนก็เลยยิ่งตรง อากงตอบปานนี้อย่าน้อยใจ ตรงไปเรื่อยๆ วันหนึ่งวันใดก็หลุดกาติกว่าเอง ยังไม่หลุดกันที ก็อากงก่อนนั้นนะฮักในกายเลยไง พวกลือไปเร็วเป็นร่างไงว่า อันนี้พูดให้ฟังง่ายๆ หลักต้นปานนั้นมันก็เข้าใจ เคยเป็นลูก เคยเป็นหลาน เคยเป็นข้าทาสบริวาร เคยรับใช้ ต้องอธิบายทีละข้อ เคยร่วมคู่ร่วมไทรร่วมขันกันมา เคยติดหนี้ติดสิน เทพติดร่าง ร่างติดเทพ ไม่รู้เคยติดเคย จึงจะมาเป็นร่างตรงได้ มนุษย์มันจะอยู่เฉยๆ มาเป็นร่างตรง บางทีเพื่อนเอาเพราะกาติดก็ได้ เขาถือว่าได้หักกัน ให้พอได้หลุดลุ่ยกันภพนี้ชาตินี้ แต่ถ้าร่างติดเทพเหนื่อย ถ้าเทพติดร่างไม่เหนื่อย เห็นไหม บางคนบอกประทับทรง ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ทำอะไรได้ที อย่างร่างไม่ทำประทับทรงไม่นานที ร่างทรงรวยเอา รวยเอา ทำมาหากินเกิน แปลว่าเทพกำลังเสียค่าติดอยู่ แต่ส่วนมากที่ว่าดูๆ ส่วนมากติดเทพเปลี่ยน ลูกศิษย์ว่า ไม่ยิงตรงยิงดุนยิงหมดก็รวยทั้งปี ติดเทพติดพวกลื้อมีบ้างนะ แต่ว่าน้อยคน โดยส่วนมากแต่พวกลื้อติดเทพใช่ไหม น้อยใจอันถึงเป็นบาปนะ ก็เรียกว่าต่ำโซ่งพวกนี้ พอเสียค่าติดไม่หลุดหาย มันตรงนานอยู่เรื่อย เหนื่อยก็เหนื่อย จนก็จนก็เรื่อย ด่าศักดิ์สิทธิ์เลย เห็นด่าอาจารย์ตัวเอง เห็นไหมที่ว่าพูดให้ฟังเมื่อคืนก่อน นั่งเฉย ไม่ใช่รู้ว่าเราโรนเลย ด่ากิมซิน ด่ารูปปั้น นั่งไม่รับรู้เลย ศักดิ์สิทธิ์อย่าคิดว่าร่างทรงไม่ด่า มันด่า มันไม่พูดว่าด่าหรอก เวลาว่าตามไม้ลูกพูดกับน้อยใจ น้อยใจก็ด่าเอาไว้อย่างเดียวกัน น้อยใจ แต่มันพูดแบบน้อยใจ น้อยใจว่าไม่ช่วยอะไรเลย นี่เรานี่อุตส่าห์ศรัทธากราบไหว้ทุกวัน ไม่นั่งไม่จะไหวอะไรเลย ดีอะมันไม่เกี่ยวนี่ตีนิ้วไปด้วย นั้นส่วนมากที่ว่าต้นมันเคยบอกว่าพวกที่มีหน้าตั๋ว มีรูปปั้นนี่น่ากลัว พอมันเดินผ่านทีมันเกิดน้อยใจที พอเหนื่อยทีเหื่อโทรมกาย มนุษย์กาติดทีนั้นไปดูว่าตาเขียวที หันไปดูกิมซิมรูปปั้น โกรธด้วยนั้น แต่ถ้าไม่มีหน้าตั๋ว ไม่มีโต๊ะ ไม่เป็นไร เพียงแต่คิด แต่ถ้ามีอยู่ด้วยมันเดินเห็นหน้าทุกวัน เหนื่อยก็เหนื่อย ตัวตายีก็กินหมดไม่เหลือสักบาท ไม้ควันอย่างดีไม่ถูกตัวเดียว ถูกด่าใหญ่โตที่นั่น ไปลืออุปาทานเอาเองว่าไปให้ อากงเดินมาที่หน้าบ้าน เดี๋ยวบอกเราวันนั้น พอผิดไม่ถูกสักตัวมันด่าว่า มาให้ก็ขี้เท็จ ด่าลุ่มๆ แรงๆ ทั้งเพว่าดู นี่คนไหนเคยฝันไหมว่าอาจารย์ตัวเองมาให้ตัวเองกัน
ไม่มีครับ
ก็แปลไม่ค่อยว่ากัน แต่ได้ไม่น้อยใจแต่ได้ ลื้ออย่าจะไปคิด ถ้าลื้อคิดอะไรมันเป็นเรื่องนั้นนะ เพราะว่าตัวกายอยู่หลายๆ นะ พอตัวเลขที่ออกตึง เจ้าคุณเอ้ย อาจารย์มาสักทีนะ เป็นมาตัวตรงๆ มันฝันเลยทีนั้น พอลื้อ จิตมันอุปาทานขึ้นมา พอฝันมันกลายเป็นเรื่องเป็นราว แต่จริงว่าไม่ใช่ไป พอเมื่อใดตีมาไม่กิน ได้แล้วแต่เรื่องนั้น อานนท์มาหาอากง ที่เปิดหน้าตั๋ว ถึงกลัวว่าไม่เปิดให้ เลยใช้วิธีหลอกว่า อากง เมื่อคืนลูกฝันว่าอากงไปหา อากงไปหาลูก ขี้เทค เทคตักติดเลย แต่ว่ารู้ทันทีว่าขี้เทค อากง เมื่อคืนลูกฝันว่าอากงไปหาลูก อากงถามว่า ว่าไปทำไร อากงนั่นแหละสั่งว่าให้ลูกมันเปิดหน้าตั๋วได้เลย ถูกหลายปี นั่นๆๆ จับ จับ ว่ามาทำถูกหลายปีแล้ว ให้เขาให้เปิดหน้าตั๋วได้แล้ว เพราะว่าสั่ง เห็นไหม มันพูดคำว่า ว่าสั่ง ว่าคือต้องได้เปิด ถึงว่าถามแล้วว่าไปบ้านคือวันอะไร ฝันวันไหนอะ ฝันวันพฤหัส บอกว่าไม่ไปบ้านใครทีวันพฤหัสเนี่ยไม่ได้เปิดเลย ว่าบอกว่าไม่ไปไหนทีนี่วันพฤหัสที่ผ่านพ้นมา ว่าไม่ได้ไปบ้านใคร มันนั่งหน้าแหกเลยทีนั้น มันบอกว่าไปวันพฤหัส แต่ให้ฝันมันไว้เปิดหน้าตั๋ว ถึงว่าบอกวันพฤหัสนี่ไม่ได้ไปไหน ยังวันนี้บอกว่านอนบนสวรรค์นี่ <laughs> ไม่ได้ไปไหน